เมื่อแม่มดสาวสวยรวยวิชาอย่างอิซาเบล เบื่อแล้วพี่จ๋าหนูอยากเป็นมนุษย์ เธอเลยตัดสินใจเดินทางออกมาจากโลกเวทมนต์เพื่อลองใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Bewitched แม่มดเจ้าเสน่ห์และชีวิตของแม่มดสาวจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับแม่มดสาวนามว่าอิซาเบลปิกาโล เธอเดินทางออกมาจากโลกเวทมนต์และตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ บ้านไม่ให้เช่ากูก็ปักป้ายเช่าเองแม่งซะเลย ปักป้ายเสร็จแล้วพนักงานก็มาต้อนรับ โอ้คุณอยากจะเช่าบ้านหลังนี้เหรอคะ มันต้องมีเอกสาร อิซาเบลจัดการใช้เวทมนต์เอกสารไม่ต้องใช้ บ้านอย่างเดียวไม่พอเธอขอเสกรถอีกคัน กูก็งงว่าทำไมมึงไม่เสกบ้านตั้งแต่ทีแรก บ้านรถมีเรียบร้อยเธอก็ขับรถออกไปซื้อของที่ซูเปอร์ ที่นั่นเองเธอก็ได้เจอกับนิเกลพ่อของเธอซึ่งก็เป็นพ่อมด มาถามเธอว่าหนีออกมาจากบ้านทำไมลูกพ่อ อิซาเบลก็บอกหนูเบื่อแล้วหนูอยากย้ายประเทศ อยากจะมีชีวิตธรรมดามีความรักแบบคนอื่นเขาบ้าง พ่อก็บอกเป็นแม่มดก็ดีอยู่แล้วนี่ลูก อยากได้อะไรก็เสกเอาแหมได้ดั่งใจ เป็นมนุษย์มันลำบากไม่เชื่อคอยดู ซื้อของเสร็จเดินมาจ่ายตังค์ก็ไม่มีตังค์ก็เลยจัดการรูดการ์ดเวทมนต์มาซะเลย หลังจากนั้นสองพ่อลูกก็มานั่งกินข้าวกัน พ่อของเธอก็ยังคงตื้อให้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่โลกเวทมนต์ แต่อิซาเบลก็บอกเธอจะไม่ใช้เวทมนต์อีกต่อไปแล้ว เธอจะลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวของเธอเอง อีพ่อก็บอกตามใจแล้วกูจะคอยดู จากนั้นหนังก็ตัดมาเราก็จะได้เจอกับไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คเป็นดาราหนังที่กำลังตกอับ เล่นหนังเรื่องสุดท้ายก็เจ๊งยับพังไม่เป็นท่า ไอริชชี่ผู้จัดการของมันก็พยายามจะกู้ชื่อเสียงกลับคืนมา วันนี้ก็เลยพาไอ้แจ็คมาคุยกับผู้กำกับซีรีส์ มันก็บอกแจ็คว่ามึงขึมไว้นะทำเรื่องเยอะๆจะได้ดูเหมือนดาราดัง มันก็บอกกับทีมงานว่ามันตกลงที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ แต่มีข้อแม้ว่ากูต้องเป็นดาราใหญ่คนเดียว นักแสดงคนอื่นๆคุณต้องไปหาพวกหน้าใหม่มาเล่น เดี๋ยวมีใครมาเด่นเกินหน้ากูกูไม่ยอม ผู้กำกับก็บอกแต่มันยากนะที่จะหาตัวสแมนท่านางเอกของเรื่อง ไอ้แจ็คก็บอกแล้วไงใครแคร์ตัดกลับมาที่นางเอกของเราอีกครั้ง เธอกำลังตื่นเต้นกับวิถีชีวิตคนธรรมดา แต่ก็มีบางเรื่องที่ดูจะเป็นปัญหาสำหรับเธอ สายทีวีมาต่อยังไงวะเนี่ยต่อไม่ได้กูหงุดหงิดว่าแล้วก็ขอแอบใช้เวทมนต์หน่อยละกัน ข้าวของทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางเพียงแค่เธอกระดิกนิ้ว ทางด้านกองถ่ายซีรีส์เรื่อง Bewitched ที่กำลังตามหาตัวสแมนท่านางเอกของเรื่อง ก็เปิดออดิชั่นสาวๆมากหน้าหลายตา ให้ลองทำท่าดุกดิกจมูกซึ่งเป็นท่าประจำของนางเอก แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีสาวคนไหนเข้าตาผู้กำกับและไอ้แจ็คเลย ไอ้แจ็คก็เหนื่อยล้าขับรถไปที่ร้านหนังสือ ระหว่างที่เขายืนเลือกหนังสืออยู่ที่ชั้น เขามองลอดชั้นหนังสือไปก็เห็นอิซาเบลนางเอกของเรากำลังยืนอ่านหนังสือและทำจมูกดุกดิกอยู่ท่าดุกดิกจมูกของเธอนั้นมันถูกใจแจ็คจริงๆ ไอ้แจ็คไม่รอช้าเดินสะกดรอยตามเธอไป จากนั้นไอ้แจ็คมันก็เข้าไปแนะนำตัว บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อแจ็คไม่ใช่ดอสันแต่ก็ยาวพอตัว ผมเป็นพระเอกหนังไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร เธอก็บอกว่าเธอชื่ออิซาเบล แจ็คก็ชวนเธอบอกว่าอยากเป็นดาราไหมถ้าเป็นดาราอีกหน่อยดังอยากได้อะไรก็แค่ดีดนิ้ว แต่เธอก็บอกไม่เอาหรอกค่ะฉันอยากเป็นคนธรรมดาแล้วก็เดินหนีไป แต่ไอ้แจ็คก็ยังไม่ละความพยายามตามไปตื้อเธอ บอกเธอว่าได้โปรดเถอะครับผมต้องการคุณอิซาเบลปิกาโล อิซาเบลตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีใครพูดคำนี้กับเธอก็เลยใจอ่อนยอมตามไอ้แจ็คไปออดิชั่นเธอก็แค่โชว์ท่ากระดิกจมูกของเธอทีมงานก็ต่างหัวร้องดีใจนี่พวกมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ยตอนนั้นทีมงานก็ลองให้เธอซ้อมบทดูด้วยความที่เธอนั้นเป็นแม่มดโดยกำเนิดทำให้เธอสามารถเล่นบทซาแมนธาได้อย่างเป็นธรรมชาติเธอกลับมาที่บ้านมานั่งดูหนัง Bewitched ก่อนที่จะนำมารีเมคและก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านที่เอาของขวัญมาให้เธอตอนนั้นเองอยู่ดีๆพ่อของเธอก็ปรากฏตัวออกมาอีเพื่อนบ้านก็บอกแหมลูกสาวคุณได้เล่นเรื่อง Bewitched ด้วยแหละไอพ่อก็บอกซีรีส์เรื่องนี้มันดูถูกชีวิตของพวกเราพ่อมดแม่มดวันต่อมาได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้และผู้ที่จะมารับบทแม่ของซาแมนธานั้นก็คือป้าไอริชคนนี้นี่เองวันรุ่งขึ้นก็เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำไอ้แจ็ครับบทพระเอกก็เล่นแข็งอย่างกระหินแต่ทีมงานก็ตอแหลบอกแจ็คคุณเล่นดีจริงๆแต่ขออีก take ได้ไหมพวกเขาไม่กล้าพูดความจริงกับแจ็คเพราะว่ามันเป็นดาราดังแถมยังหลงตัวเองเอาแต่ใจเครื่องชงกาแฟก็ต้องมีของตัวเองระหว่างพักกองไอ้แจ็คก็ได้มานั่งคุยกับผู้จัดการของมันและอิซาเบลก็เผลอไปได้ยินที่พวกมันคุยกันว่าพวกมันแอบเปลี่ยนบทเพื่อให้บทของไอ้แจ็คนั้นเด่นอยู่คนเดียวและจงใจให้เธอมาเป็นแค่ตัวประกอบเพื่อมันจะได้กลับไปมีชื่อเสียงอิซาเบลโมโหมากที่ได้ยินดังนั้นเธอก็เดินออกมาจากกองถ่ายมาเรียและนีน่าก็ได้มาตามเธอกลับไปเธอก็ตัดสินใจจะแก้แค้นไอ้แจ็คที่หลอกเธอมาทำอะไรแบบนี้ระหว่างถ่ายทำเธอก็จัดการร่ายเวทมนต์ใส่มันจนเสียงไอ้แจ็คนั้นแหบแห้งอย่างกับควายออกลูกและเธอก็ใช้เวทมนต์แกล้งมันระหว่างถ่ายทำอยู่เรื่อยๆแต่ตอนนั้นคุณป้าไอริสก็สังเกตท่าทางแปลกๆของอิซาเบลหลังจากถ่ายเสร็จเธอก็มาเตือนอิซาเบลว่าอย่าทำบ่อยนะเดี๋ยวคนจับได้ว่าเป็นแม่มดเธอก็เลยรู้ว่าอีป้านี้ก็เป็นแม่มดเหมือนกันหลังจากนั้นไอพ่อก็ตามมาหลอกหลอนเธอระหว่างที่เธอไปช้อปปิ้งและอีพ่อยังบอกอีกว่าเขารู้สึกปิ๊งคุณป้าไอริสซะแล้วคืนนั้นอิซาเบลกลับมาถึงบ้านและได้เปิดดูทีวีที่ไอ้แจ็คไปออกรายการสัมภาษณ์เธอก็โมโหที่ไอ้แจ็คมันพูดเอาดีเข้าตัวอยู่คนเดียววันรุ่งขึ้นก็มีแก๊งเพื่อนสาวมาจิบชาที่บ้านและนั่งเมาในความหลงตัวเองของไอ้แจ็คระหว่างที่เธอกำลังหนักใจไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้แจ็คมันดีคุณป้าแม่มดคาร่าก็ได้เดินทางมาหาเธอพอได้รู้เรื่องไอ้หนุ่มแจ็คมาทำร้ายจิตใจหลานสาวของเธอคืนนั้นคุณป้าก็เลยจัดการทำพิธีสาปคำสาปใส่เขาแต่ด้วยความขี้ลืมของคุณป้าผสมยาอะไรลงไปบ้างแล้วก็จำไม่ได้ใส่แม่งหมดเลยก็แล้วกันและแล้วคำสาปก็ลอยไปเข้าตัวของไอ้แจ็ควันต่อมาไอ้แจ็คจากที่เคยเป็นคนเห็นแก่ตัวทุกอย่างกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ไอ้แจ็คคลั่งไคล้อิซาเบลหัวปักหัวปั๊มดูเหมือนคำสาปที่ส่งมานั้นจะสั่งให้รักเธอไอ้แจ็คก็สรรเสริญเยินยอเธอต่างๆนานาและคอยจะหลีเธอทุกครั้งที่มีโอกาสอิซาเบลรู้สึกว่านี่มันมากไปก็พยายามจะโทรหาป้าคาร่าให้ถอนคำสาปแต่พอกลับมาถึงบ้านเจออีป้าอีป้าก็บอกกูถอนไม่เป็นแล้วอีป้าก็หายตัวหนีเธอไปซะเลยดูเหมือนว่าคืนนี้ไอ้แจ็คมันกำลังจะมารับเธอไปออกเดทเธอก็พยายามข่มใจจะไม่ให้ชอบไอ้แจ็คแต่พอไอ้แจ็คมาอิซาเบลก็ต้องใจอ่อนและออกไปดินเนอร์กับมัน2 ต่อ 2เธอมีความสุขมากจนเกือบลืมไปว่านี่ไอ้แจ็คมาโดนคำสาปให้ชอบเธอเมื่อเธอรู้สึกตัวก็ได้ตัดสินใจใช้เวทมนต์ย้อนเวลากลับไปเริ่มใหม่ก่อนวันที่ไอ้แจ็คจะโดนคำสาปคราวนี้ไอ้แจ็คก็กลับมาเป็นคนเดิมเห็นแก่ตัวขี้โวยวายเอาแต่ใจอิซาเบลเห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาด่าไอ้แจ็คว่านี่มึงเป็นบ้าอะไร มึงเป็นคนเห็นแก่ตัวงี่เง่าเอาแต่ใจไม่เห็นหัวคนอื่นเธอด่าไอ้แจ็คจนดูเหมือนต่อมสามัญสำนึกของมันจะโตขึ้นแต่มันยังไม่ทันพูดอะไรอิซาเบลก็บอกกูไม่เล่นแล้วซีรีส์กูลาออกระหว่างที่เธอเดินไปเก็บของไอ้แจ็คก็รู้สึกดีเพราะไม่เคยมีใครด่าเขาแบบนี้ตรงๆมันก็รีบไปง้อเธอให้เธอมาเล่นซีรีส์ต่อและยังบอกอีกว่าถ้าต่อจากนี้ผมทำตัวงี่เง่าคุณก็ด่าผมได้เลยเธอจึงยอมกลับไปเล่นซีรีส์กับมันหลังจากนั้นทางทีมงานก็ให้บทของอิซาเบลมากขึ้นและรู้สึกว่าสองคนนี้ก็จะเริ่มชอบกันและเล่นเกินบทไปซะแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มไปเดทกันคืนนั้นไอ้แจ็คก็ได้พาเธอมาเดทที่โรงถ่ายซีรีส์ทั้งคู่เต้นรำและสุดท้ายก็ได้จูบกันวันรุ่งขึ้นอลิซาเบธก็เริ่มรู้สึกว่าเธอนั้นมีความรักไปถ่ายซีรีส์ทั้งคู่ก็หยอดกันไปมาแต่แล้วตอนนั้นนางมารหัวใจก็ได้มาถึงนั่นก็คือเมียเก่าของไอ้แจ็คที่ทิ้งไปมาขอคืนดีแต่ไอ้แจ็คก็บอกว่ากลับมาตอนนี้ก็สายไปแล้วน้องสาวแต่อิซาเบลก็ทนไม่ไหวเลยใช้เวทมนต์ใส่เธอจนเธอตกลงที่จะเซ็นใบหย่าให้กับไอ้แจ็คไอ้แจ็คดีใจมากจนคืนนั้นมันก็ได้จัดปาร์ตี้ที่บ้านของมันไอ้แจ็คมันก็ได้พูดขอบคุณโดยเฉพาะอิซาเบลตอนนั้นเธอก็เริ่มหนักใจว่าไอ้แจ็คมันจะรับความจริงที่เธอเป็นแม่มดได้หรือเปล่าพ่อของเธอก็เอาแต่ขู่ว่าถ้ามันรับไม่ได้เธอก็ต้องผิดหวังแต่เธอก็อยากจะขอลองดูสักตั้งระหว่างที่แจ็คอิซาเบลนั้นเต้นรำกันอยู่นั้นเธอก็พยายามบอกไอ้แจ็คว่าฉันเป็นแม่มดแต่ไอ้แจ็คก็นึกว่าเธออินกับบทหนังมากเกินไปอิซาเบลพยายามโชว์ร่ายมนต์แต่ไอ้แจ็คก็ยังไม่เชื่อนึกว่าเธอเล่นมายากลเธอโมโหไอ้แจ็คก็เลยจะขอตัวกลับบ้านไอ้แจ็คก็งงเดินมาง้อถามว่าเธอเป็นอะไรตอนนั้นอิซาเบลก็เสกไม้กวาดวิเศษขึ้นมาไอ้แจ็คก็ยังชมเธอว่าแหมเธอนี่มันเล่นกลเก่งจริงๆปุ่มกดเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยบอกฉันมาสิอิซาเบลก็บอกซ่อนหาอะไรกูบอกแล้วว่ากูเป็นแม่มดไม่เชื่อดีนักเธอก็เลยจัดการเสกไม้กวาดให้บินขึ้นไปตอนนั้นไอ้แจ็คก็กรี๊ดลั่นบ้านและรู้แล้วว่าเธอเป็นแม่มดจริงๆมันกลัวอิซาเบลมากนึกว่าเธอมาทำของใส่มันเธอก็พยายามบอกแจ็คว่าฉันบอกคุณแล้วคุณก็ไม่เชื่อไอ้แจ็คกลัวเธอมากก็ได้ไล่ให้เธอไปชิวๆเธอโมโหที่โดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาแล้วก็ได้ขี่ไม้กวาดจากมาวันต่อมาไอ้แจ็คก็ต้องตกอยู่ในอาการอกหักและก็ช็อกอีกด้วยอิซาเบลก็ได้จากไปพวกเขาจึงต้องเปิดคัดนักแสดงใหม่แต่ก็ดูเหมือนจะหาคนมาแทนเธอยากทางด้านแม่มดสาวของเราก็ hurt เอาเรื่องเหมือนกันเปิดทีวีไปช่องไหนก็เจอแต่หนังที่ไอ้แจ็คมันเล่นพ่อของเธอก็ได้มาเยี่ยมและเธอก็ได้ร้องไห้กับเขาและยังบอกด้วยว่าถ้าลูกเศร้ามากก็กลับบ้านเรานะลูกทางด้านไอ้แจ็คที่ฝันร้ายตื่นมาก็ต้องพบกับคุณลุงอาเธอร์นักแสดงจากในซีรีส์ซึ่งดูเหมือนตัวจริงของเขาก็จะเป็นพ่อมดเขามาบอกให้แจ็คนั้นลองคิดเรื่องอิซาเบลสมัยเธอไม่เคยร่ายมนต์ใส่นายนายต่างหากล่ะที่ไปหลงรักเธอเองเมื่อมารู้สึกตัวมันก็รีบเดินทางกลับไปง้อเธอแจ็คก็ได้ห้ามไม่ให้อิซาเบลนั้นจากไปแต่เธอก็ยังรู้สึกสับสนเพราะเธอนั้นอยากเป็นแค่คนธรรมดาแต่แจ็คก็บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรผมก็จะอยู่ข้างๆคุณอย่างที่ตัวละครในเรื่องสแมนธาและดารินทำและทั้งคู่ก็ได้จูบกันหลังจากนั้นผ่านไป6เดือนทั้งคู่ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ด้วยกันและดูเหมือนจากคู่รักละครซีรีส์ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้รักกันจริงๆเข้าซะแล้วและหนังก็จะได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Bewitched ถ้าเป็นผมมีแฟนเป็นแม่มดสาวสวยแบบนี้บ้างละก็จะเสกเช้าเสกเย็นเสกให้เรานั้นรักกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้ามีเมียเป็นแม่มดจะให้เธอเสกอะไรให้บ้างนึกออกแล้วบอกกันด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Bewitched ฉบับนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2005 นำแสดงโดยนักแสดงสาวคิดเลขเก่งอย่างนิโคลคิดแมน ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.8 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato เพียง 24%ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกะเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเตาริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาเตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ